สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาหวานจะพาทุกคนมาทำนมสดน้ำผึ้งนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปชาหวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของชาหวานด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ชาหวานจะใช้นมสดอยู่ที่ 120 ml ในส่วนของนมสดชาหวานจะใช้เป็นของเมจิ ส่วนเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นยี่ห้อไหนตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด 30 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง 30 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรามาเตรียมน้ำแข็งกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เตรียมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว นำนมสดน้ำผึ้งที่เราชงไว้เมื่อสักครู่มาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ชาหวานจะราดนมข้นจืดข้างบนอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 20 ml ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนมสดน้ำผึ้ง เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ อร่อยและก็แคลอรี่ต่ำด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ